สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง
ครูดี้ Channel ครับ
อ่าครูดี้ Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู นักเรียนนะครับทำอาหารวันนี้เดี๋ยวมากินอาหารเที่ยงด้วยกันนะครับ เมนูวันนี้ได้อะไร
ปลานึ่งมะนาวครับ
โอ้โหมามาไกลๆดูครับกล้องมาเอามา อ้วนนะ ปลานึ่งมะนาวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหม โอเค อ่าเดี๋ยวตามไปดูข้างในนะครับ
ยิ้มครับยิ้ม
โอเคครับ กลุ่มนี้กำลัง จะจะทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรเนี่ยกำลังทำอะไร
แบ่งปลาครับ
อ๋อแบ่งปลาครับ ปลานิล นึ่งมะนาว สุดยอดแก้ว
เอาครับ
เอาเอาให้ใครเนี่ย
เอาให้คุณครูครับ
อ๋อนี่ไงให้คุณครูให้คุณครูสุวรรณีก่อน
ไปกินกินนำกันครับ
เออให้คุณครูเขากินก่อน
เอาให้ครูเอา
อ่าให้ให้คุณครูให้คุณครูเลยครับ โอเคครับครับผมเดี๋ยวผมจะชิมกับเด็กตรงนี้หรอครับ
โอ้ในการไม่
กินกินแล้วป่ะนี่
จิ้ม
เอาเอากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนขึ้นแล้วก็ ลุกขึ้นห้องก่อนค่ะแล้วก็
เอาเอาท่องท่องไปท่องก่อนไป
ชิมแล้วแบ่งให้เพื่อนกลุ่มอื่นเขากินอ้าวมีสองกลุ่มแค่นี้เหรอ
โอ้ร้อน
อ่ะเดี๋ยวรอให้เพื่อนเขามาครบก่อนก็ได้ลูกต้องรอให้เพื่อน
โอ้ยชิมไปเบิดก่อน
โอ้ชิมไปห้อง แซ่บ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 
บู๊ครับยัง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 เลย เอากิ้งแข็งกิ้งแข็งชิมดูกิ้งแข็งชิมดู
จับครับจับจับจับ
สุดยอดว่ากันแซมยกโป้กันแซมยกโป้โอ้
แซ่บบ่แซ่บ
โอ้ยเอา
โอ้ยนัวดีครับนัวดีครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูกลุ่มนี้บ้างครับกลุ่มนี้ทำอะไรครับนี่ อะไรลูกอะไรเนี่ย อ๋อผ้าเนื้อเอออันนี้กำลัง คลุกเคล้ากำลังใส่เครื่องปรุงนะครับ เนื้อหมูใช่ไหม อ่าเนื้อหมูนะครับ ก็มีการซอยหั่นหอมนะครับหั่นหอมแล้วก็ใส่พริก ข้าวคั่ว หัวหอมอ่าแล้วก็มะนาวนะครับ อันนี้กำลังปรุงกัน เอ๊ะกินได้ปะเนาะเนาะ
เอออย่าเป่าอย่าเป่าอดก้อนหิวกับ
โอเคครับ กลุ่มนี้นี่แบบวุ่นวายมากนะครับ
รอกินครับ
นี่ครับ
รอเพื่ออีกหนึ่งกลุ่มก่อนนะคะ
หอม หอมเพื่อนปากหน่อย
ดังๆเอาซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อนค่ะซ้อมพร้อมกันก่อน
ซ้อมซ้อมซ้อม
เอาซ้อมก่อน
แล้ว กลุ่มนี้ได้อะไรมาครับเนี่ย กลุ่มนี้ได้อะไรมา หนูหนูได้อะไรมาครับกลุ่มนี้ได้อะไรครับ ปลาอีหยังนี่
บัวลอย
บัวลอยเอ๊ะทำไมมันไม่ลอยเลยลูก
มัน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 
อ๋อ
มันจมกัน
ในบอกว่าบัวลอยไม่เห็นลอยเลย <laughs> โอเคครับอันนี้กลุ่มนี้ของหวานนะครับบัวลอยแล้วกินข้าวแล้วกินข้าวหรือยังเนี่ย อ่าไปขอกินกับกลุ่มอื่นเนี่ยเนี่ยกลุ่มนี้น่าอร่อยนะเนี่ย ปลานึ่งน้ำปลาโอ้ยไม่ใช่อะไรวะ ปลานึ่งมะนาวเออ
สำนีก็ได้อยู่
ปลาตัวนิดเดียวแต่มะนาวโคตรเยอะ
หัวบอนิดเด้อครับบอนิดเด้อตัวใหญ่เติบ
หมดสวนครับมะนาว
โอ้
มีบังหน้าหัว
อ่า ท่องเลยครับ
มาสมันแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้ปรุงแกงแม่อยากให้ไฟปัญหา รักใหญ่ใส่สารพัดวางจานจัดไร้เหลือตา รสดีด้วยน้ำปลา อุ่นล้ำยำยวนใจ ตับเป็ดลวกก่อนต้มเจือน้ำส้มโรยพริกไทย โอชาจากหาไหนไม่มีเทียบเปรียบมือนาง แหนมเลือดรสหอมพริกสดใบรองลา
ดังๆครับ
พริกห่อเห็นลางจาง ห่อหวนกวนใจโหย ก้อยกุ้งรุ่งกว่าที่ ลิ้น
ไอ้มันต้องไหนวะอย่างนี้
มาโรย เทียบเทียบทางขวัญ เทโอ เนื้อทองเป็นมันย่องร่องรอยมัน หน้าสดลดคำฟันทองสวรรค์เสวยลม ความรักยักเปลี่ยนผ้าทำน้ำยาอย่างแก้มผม กุ้งกองหอมเยี่ยมคมชมไม่วายทักทายเห็น
จบเข้า
จั่ว
ต้องเป็นทำนองสนุก เออเอาเอาพอแล้วพอแล้วนักเรียนแบ่งกันเลยค่ะ
อ่าจวดครับจวดจวดบาดนี้พี่น้อง
ให้เพื่อนด้วย
บัวร้อยมาหรอ
ใส่ลูกหนูเอาตาไปใส่กับเพื่อนเย็นเย็นเย็น
แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
อีกแล้วอ่ะ
เป็นไงครับรสชาติบัวลอยอาชิมดูสิ
ใส่อะไร ใส่น่าจะใส่
ราคาดิปา
อ้าวมีปลามาส่งครับ เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวอันนี้ปลาที่ผู้ชายเอามาแบ่งให้ผู้หญิงนะครับ
กูพาแม่นเอาให้มา
โคตรสุภาพบุรุษเลยนะครับ
ไม่เป็นสิ
เป็นไงครับรสชาติ เอ๊ะมะแตงเนี่ย เมื่อไหร่จะเสร็จสักที เดี๋ยวเขาจะแบงโย เดี๋ยวมันเอาปลามันเอาปลาไม่ให้เขาจ้างเขาก็เอาแต่หมักแตงไหนให้มัน อ่ากลุ่มนี้ สวาปามแล้วนะครับกลุ่มนี้ คำเป็นไงรู้คำเป็นไงรู้ มองแล้วก็ปื๊ดตัว แม่งบาดเหนียว
เดี๋ยวมึงมึงไปเอาก่อน
ฮะเอายัง
อยู่น้ำเขาอ่ะเขาตักให้อยู่
เอายัง
นักกิน
เขาเจ้าชินะ
อืม อร่อย
คำเป็นไงรู้ออกคำตาเหลือกดู
แก้วไม่พอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาจับคำเขาปั่นคำเขาพร้อมกันเลย เอาพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
อร่อย
เอาคุยพร้อมกันครับคุยพร้อมกัน
คุยไหมเฮ้า
เอาหนึ่งสองสามเอาคุยวันนี้
เดี๋ยว
เอาใส่ปากพร้อมกันหนึ่งสองสามเออปาดสุดยอดเลย
อร่อย อร่อยเยอะ
โอ้โห ป้าเบื่อเว้ย เฮ้ยเอาอันนี้ไปใส่อันนั้นก็เขา
ใช้บ้างดูใช้ ใช้ผ้าเนื้อเป็นไง
อืม
แซ่บบ่ของผู้สาว
โง่
หน่อย เขาตักให้เขาดีดีมึงมึงเขาตักให้เขาบ่ได้
เนาะบอกไง
ปานนักกินมาบ่
เออตักให้เขาอีก
ในการประลงเลยนะ
เขาเป็นตะอีดีหรอกเขาเลยไปสองสามตอน
เดี๋ยวเว้ยเนาะ
ว่ากินดอกปลากินอันนี้ดอก อืม
เนี่ย เขาเกิดเขาเกิดร้อยป่าก่อนรุ่นหนึ่งแล้ว เอ้ยเอา เอา
อร่อย
เอากินครับกินกินยัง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 เลย
เฮ้ยไปนี่เขา
สุดยอดเลยว่ะ
เอาพ่อว่ะ
คุณจะไปซื้อเขา
มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน กับเด็กน้อยขี่เกโป
ใจปลาจับจับว่ะ
นี่ดูกินปลาปลานี่มันจังสลัด
ที่มันมึงมึงมาสลัด
เอา
ทุกคนสิกินในสิ่งที่เจ้าของบ่มี
แต่ว่าโว้ย
ดึงมาหลับมากมากเต็มที่
น่ามึงบอกหน้ามันเป็น
มึงนั่งของมันได้
ป่า
เอาอย่างไปเนาะ
นี่ โอ้กินไม่รอดแน่ตีอะไรไม่เป็นไรครับ
อย่าบอกอะไร มันมีเขากล้อง
อย่าเลยเมารถ
ไอ้เนี่ยคนเบิ่ง
ครับพี่แอมครับอะไรครับ
คำเขาเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งกล้องเนี้ยจะก้มหน้าก้มตากินอะไรเออทักทายพี่ทักทายน้องนะแม่เนาะ เอิ้นเอิ้นเพิ่นกินน้ำแม่เอิ้นเพิ่นกินน้ำแม่น่ะ
มากินข้าวเลยครับพี่น้อง
เออ
พี่น้องป่องไป
ครับ
ของหน้าเลย
เฮ้ย แก้ว
อืมจ้าง
ถ้าไม่แก้วหนีแซ่บ
อืมแม่
ว่า ว่ามันปอบลงว่าเบิดแล้วพี่น้องค่าเดียว
หิวครับหิว
สูคำโอโอเลย
เนี่ย
หัวปาก คำเขาเนี่ย
เป็นยังไงเนี่ย
อืม
บ้านแบบหมูสาวเบิดแล้วก็นี่นะ
เพื่อนแล้วลาบ ลาบผู้สาวเบิดแล้วว่าซั่น
เฮ้ยเขาบอกว่าลาบมาแล้ว
เอา
โอ้ยจะเป็นสุหล่อกินเผ็ดเนาะ คำโอโอคำโอโอ
อ๊อกอ๊อก อ๊อกอ๊อก
โอ้ซุ่มนี่กินอ่างคู่เว้ย
เข้าสู่แล้วเดี๋ยวก็บอกแม่ไม่ให้ห่อเนี่ย
บัวร้อย
ขอ
ก็จะไปซื้อเขาอยู่
ขอลาบอีกก็เด้อครับขอลาบแม่ท่านนี่ ว่าลาบผู้สาวแซ่บแซ่บว่าซั่น
ไปแม่อ้อย
เอาถือเอาเลยเนาะถือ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  ถือถือไปถือถือไป
จ้า
เดี๋ยว
หัวหลักยังไง เอาปลากลับไปครับ เอาปลาขึ้นไหนวะ เออเอาลาผู้สาว ได้ยังไงเนี่ย โอ้ตังไอ้คือเนาะ เอาไป เอาไปเอาไปสองตอนเนี่ย พอแล้ว
ว้า
อุ้ยเดี๋ยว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 รวยของ
วันนี้มันเจ้าของเอาป่าไม่เขาเนี่ยมีแต่กลางโอ้
เฟิร์นไม่มีข้าว
เอาเรามีข้าวไหมเนี่ย เรามีอ่ากินเลยครับกินเลยครับ
ครับเอาไปครับ
เขาหมดกับเรื่องของสูเรื่องบาทนี้
ผมเปลือก
เน่า ตัวเน่า
ไม่ทราบ
เอา
ไป
มึงก็ว่าไป คือบอกว่าไง ยา
มันเป็นยังไง
นั่งหัวมันอยู่ครับ
ย่ำย่ำแกงเลย
อย่าปะ
แฉบมา ของผู้สาวก่อน
ว่ากูเหลือแค่ผู้สาวเนี่ย
ว่าแล้วกินข้าวว่าว่าเรื่องผู้สาวนะครับกลุ่มนี้
ไอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคน
หญ้าพวกนี้เขาเอิ้นว่าหญ้า
จะกินย่อย
ว่าไม่หญ้าหรอก
เขาไม่ได้ไปคือมึงดอกเตะบอกให้ไปเอาตะไคร้ไปเอาหยามาใส่
ว้ายยานะ
ยังเงียบกลุ่มน้องมึง
เนาะ
โอ้ยกลุ่มเด้อ
มาคุมย่อย
บอกให้ไปเอาไปเอาไป
ยาบอบอแม่
ต้นมะกรูดจะตั้งเธอเลยอยู่
เอาบอกขอชื่อหน่อยค่ะ
สัก
กลินครับ
เล็กกี้เลยลูก
ยี่สิบห้า
เออเดี๋ยวเลย
กันไหนเกี่ยว
เพลงไหนกลุ่มนี่แซ่บปะ
ไปเนี่ยไป
อ่ะมาย้ำย้ำย้ำไปพูดซิมึงลูก พูดเย็นอยู่พุ่น ยิบได้ป่ะนี่ เบิ่งได้ครับพี่น้อง ว่ากลุ่มนี้สีแซ่บซ้ำเลย แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งมักแตกองลงอยู่
อุ้ยกูหายวะอุ้ยกูหายวะ
ซิมเบิ่งครับซิมเบิ่งข้ามยังไงเลย อืม โอ้แซ่บ สุดยอด สุดยอดสุดยอดครับ อะไรอะไร
แต่กูบอกนี่ละ บอก
แก้ว
บอกมาก
อ่ากินกินกินต่อครับกินต่อ
ไปเขากินแล้วเราเขากันนี้
ใช้กลุ่มไหนหัวกันมา โอ้ยยังยังยังเลยกลุ่มนี่ เอาเอาเอาให้เบิร์ดเอาให้เบิร์ด
ซ่อนไป
บ่เบิดจะเหลือ
ยาวยาวเออ
ยับไปร้อยของเขา <laughs> อ่ะดูครับดูครับ ตอนนี้ ดู กำลังจะขโมยตักบัวลอยนะครับ มีการ มีการขโมยของกินกันเกิดขึ้นเอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเอาเอา เฮ้ยเขามาแล้วเขามาแล้ว เอาเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว
ไม่มีอะไร
ผม ผม ผมหน้า เฮ้ยทัวร์มาอยู่อีน้ำเนี้ย
แอบแซ่บเลย อืม แมงแบบโคตรเดียว
สอบสอบ
แซ่บ
นอกหน้าเหนียว
เดี๋ยวตามกล้อง อ่าอันนี้กลุ่มบัวลอยเมื่อไหร่จะตักสักทีบัวลอยเนี่ย
นั่งนั่ง
อ่ากลุ่มนี้กลุ่มนี้บัวลอยไข่เจียวนะครับ
ตายแน่ตายแน่
เฮ้ยสูกินน้ำแน่
เนาะ
เฮ้ยอย่าปากว่าท่านได้กิน
เนาะโอ้โหเพิ่งมาเอาเลยนี่
เพิ่งเพิ่งมากินเลย
อ่าตักเลยครับตักเลย
เอาเอาแล้ว
ลอยลอยมาได้เลย
ให้สู้เอาถอยมาเนี่ยนะครับเบิ้ลสัตว์เบิ้ล
ขีดตัวคู่แล้วกลุ่มนี้ว่าบัวลอย อันนี้บัวจมก็เรียกว่าบัวจมนะครับ
ถ้าบัวจมนี่
เดี๋ยวบัวลอยมา
หมดเลยนะ
ไปไปวัดหมอ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
จมหมอแน่เลย
เอากินเลยครับกินเลย
เขาอนุญาต
เอ้ยไอ้กลุ่มกลุ่มกลุ่มปลานึ่งเนี่ยกินปลานึ่งตัวเองหมดแล้วก็มากินของคนอื่นอีกโคตรโคตรได้เปรียบเลย อ่านันตนันตกรชิมดิเป็นยังไงรสชาติ อร่อยไหม โอเค อันนี้ก็กลุ่มบัวลอยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มนี้ครับ พอมันกินแล้วมันก็จะไปเอาของเขามาอีก กินหมดมันก็จะไปเอามาอีก
ของพี่กินได้บนมือครับของสื่อบนมือ
<laughs> นี่สดเลยอืมเอาเฮียถือค้อนหำบัดนี่
เหนียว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 
ไปแล้วครับมันไปขโมยของเขาอีกแล้ว
ไม่รู้จับว่า
ดูมันมาแกล้งเขาครับ เอา
ไอ้สัญญาณเลยครับ
ครับพี่น้องอันนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับเพราะว่ามันว่ากันกินเบิดแล้ว <laughs> เอาโอเคครับเอาฝากช่องหน่อยฝากช่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ ของช่องครูดี้ Channel ครับ
เนี่ยคุณนี่เลยเอา แก้วขอบคุณครับ
ไปหมอเขาเลย
ไปนี้บัดนี้
ตักแล้วมันตอนกันเลย มันไต่มันมาหมด
โอ้ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
เอาอุ้ย จงให้เขาเนี่ยเขาไม่ได้กิน
เขาไม่เห็นหรอก
ตั้งปานนั้นได้ตีหน่อย
เฮ้ยจงไว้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 โอ้ยโอ้ย
จงไว้แต่น้ำ
มาจวดต้น
จงไว้แต่น้ำจงไว้แต่น้ำ
โอเค